สวัสดีครับผม
อ่าครับ อันนี้ผม
นี่คือสวนคำพลครับ ครับ
ผมมาพอเพิ่นนางพาอยู่พอดีนะครับ พี่น้องแล้วเพิ่นก็โซ่เนื้อให้เบิ่งเพิ่นบอกว่าเนื้อของเพิ่นนี่ยางงามเลยเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ
ทุเรียนออร์แกนิกครับ
อ่าสวนเอียงก่อนครับสวน
ออร์แกนิกใช่สวนคำพลครับ
สวนคำพลบ่ครับป๊าดคุณผู้ชมครับ โอ้โห เบิ่งพี่น้อง โอ
กินเนื้อเลยมัน้บอก
ยงามอีหลีนี่ผมจะกินเลยตัวนี้ก็ได้ครับนี่ละงามนี่ละนี่ อ่ะพี่น้องครับ อ่าสวนสวนกำพลเหรอครับอยู่อำเภอไหนครับ
คำพล นะครับ
อำเภอเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเขาออกเดี๋ยวสวนกำพลอำเภอกันทรลักษณ์บ่ครับหรือตำบลยังครับ ตำบล ตำตำบลยังบ่ครับ
เนาะ ตำบลซ้ำครับตำบลซ้ำ
ตำบลซ้ำเอาพี่น้อง นี่ละ โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องเอาผมสิกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาดเนี่ยเอา
ตอนคนสั่งก่อน
เอาเดี๋ยวสิมาลองซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อสวนกำพล อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าปกติสวนนี่จักไรครับสวนเจ้า
สามสิบตัวครับ
สามสิบกว่าให้คนเขาไปเที่ยวได้อยู่บ่ครับ
บ่ได้ครับเพราะว่าผมมันบ่ค่อยมีเวลาครับ
โอ้คือปิดสวนไปเลยถึงเวลาทุเรียนแก่ค่อยเอามาขายในงานแบบนี้
ปิดสวนไปเลยครับเอาของ แน่ครับงานครับใหญ่จัดมันจะเนี่ย
อ้าวพี่น้องครับ
มาที่ผ้าให้
เพิ่นเพิ่นไปสั่งเพิ่นไปสั่งมาแล้วนะครับ
ผ้าหนึ่งให้
พี่น้องเดี๋ยวผมสิซีให้พี่น้องเบิ่งได้อบาทนี่
เดี๋ยวมาพาก่อนพาเบิ่งเนี่ยเออไม่ไม่ไม่พากลาง
พาให้หยังล่ะบ่ต้องพาบ่ต้องพา ฮะ
พากลาง
ต้องพากลางบ่อ่า
พากลางดูเออ
อ๋อสิเบิ่งเมล็ดมันบ่ครับหรือจังได
เออดูเมล็ด
อ่า
ผ่ากลางดูเมล็ดด้วย
อ่าผ่ากลางดูเมล็ดเพิ่นว่าโอ้คักอีหลีพี่น้องสวนนี่อ่ะ
ครับมันจะไม่มีเมล็ดครับ ครับเมล็ดมันจะไม่มี
โอ้เมล็ดน้อยๆเลยตัวนี้
อ่าได้มันต้องดูเออ
อ่าคุณผู้ชมครับ นี่ สวนนี่ของเพิ่นเนี่ยคักอีหลีครับสวนกำพลเนาะครับเนาะ
ครับครับผม
โอ้พี่น้องครับมาผมสิลองกินให้พี่น้องเบิ่งได้บ่านี่
สวนคำพล เขาได้เพจในไร่ได้ครับ
มีเพจของสวนเนาะครับเนาะ
มีเพจครับในเพจสวนคำพลมีเพจครับ
อือหือ พอดีเลยพี่น้อง โอ้โหเบิ่งเมล็ดครับ อืม เม็ดน้อยนิดเดียวครับพี่น้อง อือหือ อืม
เนื้อละมุนครับหวานละมุน
อืมอืม อ่าพี่น้องเบิ่งเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ อืม อือหือ หวานละมุนกินน้อย อืม สุดยอดอีหลี
ยอด
อืม อืม
เข้าในเพจเลยครับสวนคำพลเข้าไปเพจเลย
อืม
ถ้าในเฟซบุ๊กคำพลสาลี่เลยง่าย
อืม
แซ่บครับชิมดูครับนั่นนะครับไปเลยแกะไปได้ชิมก็ได้ครับ
อื ม
ชิมได้ครับไปดูเลย ให้ชิมด้วยครับ
อืม
ให้ชิมเลย
อ่าชิมฟรีเลยเพิ่นเลยอืม
มาป้ามาดิแซ่บ เนี่ย หน่วยละแสนนี่ผมขายขายหน่วยละหน่วยละ
อืม อืม
ผมหน่วยละพันนี้แซ่บเพื่อนครับ
อืม
เอาเอา
อืม สุดยอดครับพี่น้องครับ
เอาในละพันผมกินบ่แซ่บบ่
อืม
นั่นครับจะชิมเนื้อเลยเด้อครับเด้อสวนเดียวกันครับชิมดูนะครับ ข้างในนะครับสวนเดียว เอาเนี่ยเอาเอา แซ่บครับแซ่บ
อืม
แซ่บแห้งแซ่บ
อืม อืม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเบิ่งเมล็ดเด้อพี่น้อง ปาดเบิ่งในเพิ่นครับพี่น้องครับ อุ้ยในหน่อยๆ
ครับ
สุดยอดอีหลีกากากอ่ะ
นวลหลายแรง
นั่นครับไปดูเลยครับนั่นโคแก่ไว้นั่นอยู่นู่นครับ
อืม อืม กินทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนี้
นวลหลายอีหลี
อืมอืมนวดหลายนวดหลาย
เนื้อหลายครับ
โอ้ยมาสิกันสองผู้กับอิ่มเลยผู้หนึ่งอิ่มเลย
กูหนึ่งจะอิ่มครับเพราะเนื้อมันหลายครับ
อืม อิ่มเลย
คุ้มครับ
อืม ผมรีวิวให้เพิ่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปจ่ายเงินเพิ่นแล้วผู้หนึ่งบ่หัวจากบาทด้วยกันเด้อว่าหั่น โอ้กากอีหลีพี่น้อง
นั่นแหละครับชิมเลยครับฟังนั้น
อืม
สวนผมเองครับ ดูได้นั่นแซ่บ
อืม
นี่ว่าบางเนื้อนี่นี่นี่เนื้อมันเอาเอาไปนู่นเลยไปใส่ข้าวแกงครับ
อืม
ผักเนื้อ แล้วกรอบ โลละสองร้อยครับ
อืม
เจ็ดเจ็ดนั่นเจ็ดร้อยครับใช้ แล้วคุ้มครับ
อ่ะ
ไม่ต้องไปซื้อคือ
โอ้ยอิ่มเลยผมกินผู้หนึ่งอิ่มเลย
ราคานี่ มันเม็ดนิดเดียวครับผม
เอ้ย สรุปว่า สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าร้านทุเรียนก็สวนทุเรียนของสวนคำพลอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมลาคุณผู้ชมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาแต่เนื้อก็ได้ครับ